มาถึงกวางไก่ที่กำลังเห็นเห็ดทองดอกนี่ โอ้ย สุกเอี่ยมแล้วนี่อุ้ยคือดอกใหญ่ค่ะพี่นาแห้ง เห็ดละมาเก็บเอาบักเอื้อกบานนี่ เก็บบักพริกเดียวเก็บบักเอื้อกจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องมาเก็บ บักพริกมา ผมมาตกใส่ได้
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันวันที่22จ้ะพี่น้อง มกรา67ก็68เนาะลืม68จ้ะพาลูกมาซ่อมมึงเฮ็ดอีกพี่น้องพญาคอนก็ไป เฮ็ดวัดเฮ็ดหยังอ่ะนะ ซอยอันพระเจ้า มากับลูก3คนกับลูกชายคนหนึ่งค่ะไอ้นาง ไปเบิ่งว่ามันสิโศกสิมานบ่พี่น้องมาเบิ่งมาตามเบิ่งเฮ็ดบดมื้อบ้านเฮาก็ได้เกียงใหญ่เติบเนาะจะสิได้อีหยังแน่ล่ะจะสิมีบ่เนาะไปยัง อ้าววันนี้ก็เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง มาตามเบิ่งเฮ็ดบดอีก เมื่อวานก็ได้แกงใหญ่เติบ วันนี้มากับลูก พญาคอนเราไป เฮ็ดวัดพี่น้อง ไปวัด ยางมาหอดป่าบักพริกในพี่น้องไปมาไกลเติบเด้ มีหน่วยอยู่บ่นาง มีหน่วยอยู่ว่าพ่อเด้เล่มไปกินกระสมผักอยู่บ่ ว่าแห้งถิ่มบ่แห้ง เก็บเอา โอ้มันตายสิตายแล้วตัวนี้ มันเหี่ยวเนาะ
แต่ว่ามันใช่บักพริกมันโรยลงเลย
เกิดอีกได้นี่
ไม่ใช่อยู่
เก็บเอาไป กินกระสุนผักก่อน พริกปลอดสาร นี่วะน่ะ เก็บมาโลด พริกปีบ่ตายได้นี่ฝนตกมามันก็ได้กินอีกได้นี่ เวียไปเบิ่ง บักเอิกกันจ้ะพี่น้อง หามาหลายคอนนะบ่เห็นพ่อดอกพี่น้องเอ้ยบ่ออก ออกเป็นบางคอน คอนแดงซุ่มจึงออก แต่ว่าคอนซุ่มก็บ่ออกก็มี แม่เบิ่งบักเอิกเบิ่งบักพริกกัน พอได้เล่มไปตำบ่พอได้เติมกันกับ ตัวเก็บตัวคน เก็บเอาบักเอิกไปเฮ็ดสมกัน พอได้เฮ็ดกะ ในบักเอิกในบักพริกเมื่อติด กระตาเมื่อก็ยังดีพี่น้อง บักเอิกก็สิยังดีเนาะ มาส่วนนั้นมันยังหลายอยู่ พอแม่นสิออก ยางมาหลายคอนน่ะเป็น10กว่าคอนน่ะพี่น้อง บ่ได้บ่มีได้บ่ได้เฮ็ดพ่อดอก เก็บบักเอิกก่อน โอ้ยบักเอิกมันบ่เอิดได้บักเอิกหลาย ของป่าพริกนี่ บักเอิกบักเอิกบักเอิกยังหลายคือเก่าจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ยังกำลังสุกพุ่น เต็มเลย เก็บเอาบักเอิกนี่ละมาเฮ็ดสม เอิดบักเอิกนี่ เก็บบักเอิกเดี๋ยวก็สิโง่มาเลยพี่น้อง โง่หาเมื่อน้ำทาง พุ่นบักเอิกสุกเต็มต้น บักพริกก็ยังได้เลี่ยมอยู่เด้พี่น้อง ยังมีได้พอได้เลี่ยมไปตำเกี่ยวอยู่เด้ อ้าว โอ้ยังมีอยู่เด้นี่ อันฝนลิ้นมาใส่นี่ ฝุ่น หน่วยก็ยังหลายเลยล่ะพี่น้องดิล่ะ ฝุ่นบักพริก ฝุ่นโอ้ยตัวนี้ดกอยู่ตัวนี้ ดอกแซวเลยบักพริกก็ได้ ฝุ่น เนี่ยเก็บบักพริกก่อน เก็บบักพริกบักเอิกนี่ละเมื่อพอได้กิน พี่น้องมาเก็บ บักพริกมา ผมมาตกใส่ได้นี่ มันงามแห้งดอกเป็นบุพุเลย เก็บเอาบักพริกบักเอิกนี่ละเมื่อ พอได้เฮ็ดก็ได้ โอ้ยังมีเก็บอยู่พริกเนาะ ขนาดแดงปันนี่ เหียงปันนี่พี่นะ พี่ เก็บไปตำ เกลียว ดอกเป็นบุพุเลย ลองมาเก็บเห็ดมาเก็บกับพญาคอนอยู่ นี่ก็ได้ยินคือกัน เอาไปทะเลมอีกก่อน มาเก็บผักคนแสง ทะเลมอีกเลย จะมันอย่างนี้จะมันงามครับ แดงๆยังมีดอกน้อยมีดอกอยู่ เสียงคนมาเอาแขมบ่ ถึง ปลาแขม ไปกินงามงามเลยแต่กินยามฝนเอ้ย จักหน่อยฝนตกมาปรุงอีกนี่ ไปเก็บกินอีกปีหน้า อีกปีนี้ อีกปีบ่คืออีก3 เดือน โอ้ยต้นพริกยังคือสูง ท่วมหัวเล็บเลย พริกเขือบ่ มาเก็บเอาบักเอิกบานนี่ เก็บบักพริกเดียวเก็บบักเอิกจ้ะพี่น้องนี่ในป่าบักพริกนี่ล่ะ ก็ไม่เห็ดจุ่ม หลายโผดบักเอิก เอิกป่า แต่ว่ามันอยากมีน้ำ ต้องระวังมือ เป็ดเอาเลย อู้อู้น้ำปัก หลายแฮะ จะหน่วยงามๆ ตรงว่ามีคน จริงเอาตรงว่ามีคนค่ะ หวานตัวนี้ว่ามีคนในหวานพี่น้องเลย บ่ได้หูดคนยากไอ้นี่ตัวนี้ เกี่ยงไม่ลอยอยู่นะ งามหลาย แต่ว่าตัวนี้หยาบๆบัด ตัวบ่มีขนนี่หยาบๆ
เออหมาเอียงว่าไม่เที่ยงเลย ไม่เที่ยง
ไป
นี่
บักเขือลิงเขือลิง
เออ
เออบักเขือลิง
ไม่เที่ยงอยู่
กินได้แล้วเนาะ บักเขือลิง บักเขือลิงได้พี่น้อง กินได้
เจ้าคิดคือ ต้องนี่หน่อย
เอาไป หลายอยู่บักเอิก ส่วนเดียวพี่น้อง โอ้ผักโอ้บักเอิกกินก่อนดิ ได้เนี่ย เก็บเอาแต่พอได้ตำ บ่ได้เก็บไปหลายเลยพี่น้อง เก็บแต่พอได้กินนี่ละ งานเบิดยังมาเอาใหม่ จังน้อยเดี๋ยวขึ้นมาดูโพดมาเก็บผักคนแข่ง ไปเอามาเอาสมิละเนาะ พอได้ตำแต่พี่น้อง ก็บอกพริกแนวนี่ พริกเข้าก็ได้ ตำลายเติบอยู่ ไป โอ้เมื่อบานนี้ เฮ็ดก็บ่ได้เลย มาถึงกวางไก่ที่กำลังเห็นเห็ดทองดอกนี่ โอ้ย สุกเอี่ยมแล้วนี่อุ้ยคือดอกใหญ่ค่ะพี่นาแห้ง เห็ดรังเขียว คุณน่ะสุกเอี่ยมเลยสองดอกนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือแดดคักแท้ ยังมื้อเช้าหนาว แต่ว่าสวยมากแดด คุณน่ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศนี่ละ หาเห็ดก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง ได้เห็ดสองดอก เห็ดหลังเขียว เอาไปซุปก็อิ่มอยู่ดอกว่า สองดอกก็ได้ เก็บบักพริกแน่เก็บบักเอิกแน่แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อมานี่พาลูกเมื่อ บ่ได้ ไปเอาดอกแคมอีกจ้ะพี่น้อง ทางเมื่อพุ่นละ หมู่บ้านว่าสิเอาบ่ได้เอา แน่แดด อากาศก็เริ่มแรงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศนี่ล่ะให้พี่น้อง ส่งไปนำกัน ทั้งภูทั้งเขา ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาปลาดอกพี่น้อง อากาศก็เย็นแห้ง จักมือได้ละพยากรณ์เราสิส่วนไป ซ้ำได้เก็บผักคนแขนจ้ะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้เขาก็เก็บผักคนแขน แต่ว่าก็ล่มอยู่ แดดอยู่แต่ว่าหันล่ม ใหม่ๆใบตอกก็แห้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวโลนใบเบิดแห้งกซอกแจกๆเลย มาไกลเติบต้นมาหอสวนแบบพริกพี่น้อง ทำไมมันสิมี แถวป่าไผ่ มันออกหม่องเดียว หม่องเดียวก่อนเก็บหมู่บ้าน มาทางผีบ่ออก ไผ่เขียนอีหยังสิ เขียนอีหยัง ลงหวยลงห้อง ย่างลงย่างขึ้นได้พี่น้อง ทางมา ลงห้องแล้วก็ขึ้นห้องอีก ขึ้นภูอีกได้พี่น้องจังสิหอดทางเมื่อ ทางหอดภูฝรั่งสูง ทางไปน้ำป่าไผ่นี่แหละ มันเย็นดี กำลังเฮ็ดไม้กวาดเป็นจ้ะพี่น้อง กำลังหัด แต่ว่าบ่งามปานใดดอก แต่ว่าก็พอได้ พอได้กวาดอยู่ พอบ่ได้ซื้อนะพี่น้อง ไม้กวาดก็แพงแพง 80 90 ดอกแคมมันหลายนะ หัดเฮ็ดก็พอได้อยู่พี่น้อง เบิ่งใน YouTube เขาก็บอกวิธีเฮ็ด ไก่สิฮอดรถแล้วพี่น้อง ฮอดรถแล้วบัด ขี่เมื่อบัด
ฝ่าถึง
พุ่นละ ไปฮอดพุ่นละพี่น้อง ทางเมื่อพุ่นละ สิไปเอาเข็ม โอ้ย ไม่ ฮอดแล้วก็จอดรถไว้ ไปเอาเข็มกันบาดพี่น้อง เอาเข็มมาเฮ็ดไม้กวาดอีกก่อน กำลังเฮ็ดได้สองด้าม เด้ เออ ดอกเข็ม ใส่ถุงมือ นี่ ว่าเราสิเอา เด้ เนี่ยดอกเข็ม นี่ วางหวานมือเด้อ นี่
มันบ่ทันได้บานออกอยู่
เอามาเอาเข็มกันพี่น้องมัน นี่หักอันนี้เอานี่ เริ่มจุ่มๆเลย ทำนี่แล้วมัน เข็มเห็นไม่กวดแล้ว มันจะก่อนมาเอาเป็นตุ่มเลยได้ เอาเพะ แต่มันเพะอีหยังล่ะ เราลุยแห้งนะโอ้ย จะเอามีดตัดเอา ตรงนี้นะ ถ้าเอาซ้ำนี่ละนี่เอาเสียมนี่เพราะว่าเขาดึงออกมามันก็ ที่กลายเป็นคนเอาไว้เลยเห็นหอยมันหัก ก็จะหักไป
มันเกิดใหม่ซุปีบ่นี่แม่
เกิดสุปี
ยอดเก่าบ่
มันก็ป่องหมดแล้ว ป่องใหม่แล้วหย่อนมันก็สิตายที่บ้าน โอ้ย ต้องเอามีดเนาะ
มีดเด้มีดบ่
เอามีดก่อน
มันคือก็ได้สามเห็นบ่
นี่มีดหน่อย
ฉันก็บ่เป็นหยัง
ทำเลยบัดเออนี่
ตัดเลยแหละนางว่า
โอ้ย
ง่ายกว่าไปหลอก โค้งมัน
ค่ะ ต้องมาแนวนี้
เดี๋ยวจักอันคิดว่า
ห่วย หลายอันอยู่ได้นี่ สามสี่ดำได้นี่ อันหนึ่งใส่บ่หลายได้อพี่น้อง โอ้ยมันดูนี่ ถ้าเด็กเป็นเงินเป็นทอง มันเฮ็ดเก่งนะ มันเฮ็ดบ่ทันเก่งปานใด กำลังหัด เอาใส่กระสอบ ปิดตาไป
กองน้ำมันคือยังมันบ่หลายนี่
โอ้ยบ่หลายเลยหลายเติบเด้นี่ โอ้ยน้อย สองสามกอ สองสามกออยู่นี่ บ่
นี่หม่องเดียวบ่แม่
มองเดียวมองอันอยู่ไกลนะ ทางเมื่อ มันขาย พี่นางกับพวงไหม เตรียม
นางว่าอยู่กกอิหยังอยู่นี่
นี่บ่ ที่แดงบ่
บ่ฮู้ว่ามันเข้าไปเห็นไม้กวาด
แม่ก็บ่ฮู้กันละนางเอ้ยแต่กี้บ่ฮู้ได้พี่น้องไว้ก่อน
คือจังมันหกกว่านี้แต่กี้
นี่ละแถม
มันเกิดธรรมชาติบ่นี่แม่
เกิดมาธรรมชาติเลย ไม่ปลูกดอก มันเป็นหญ้าเนาะ มันเป็นหญ้า มันเฮ็ดเป็นกับมันเนี่ยพี่น้อง อันเห็นดอกแคมมันได้ก็จะได้เอาได้บ้าง มองนี้เราใกล้สุด อันเห็นเป็นพญาสอนพาไปเอาอีกอยู่ อันเฮ็ดเก่งนะ ไปเอาหมองมันหลายๆ
ถ้าบ่เบิดก่อนบ่
เขาเจ้ามีคนไปเอาเยอะ เขาเจ้าไปเอาสิปีนะอันนี้ ให้เฮ็ดไม้กวาดขาย ดามละ70 80นี่พี่น้องเลย สร้างรายได้ดีเลยเนาะ เฮ็ดไม้กวาดนี่เฮ็ดเป็น เอาเรียบร้อยละ เดี๋ยวซ้ำนี่ละ เอาบ่เบิดดอก ยังยังอยู่ ซ้ำนี่ก็ได้ สามดามเห็นได้พี่น้องนี่ เดี๋ยวสามดาม ยายก่อนเห็นแล้วดามหนึ่งบ่หลายปานใด ไปรีออกเนาะ ไปตากแดดเขาก็รีออก เพราะแม่นเฮ็ด ไป เมื่อไหร่พี่น้อง เอ้า กะสิลาพี่ลาน้องเลยเนาะจ้ะ กะสิพากับลูกเมือ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่หลายด้วยจ้า สวัสดีจ้า ไป มาใส่กระสอบก่อน ไปเติมเจ้าอยู่เฮียน